อ่าที่ฉันเห็นแม่นกแล้วโพสต์เนาะจ้ะเป็นอ่าโพสต์ที่ดีสำหรับแม่ฮ้างแม่ฮ้างนะคะที่ถิ่มผัวหรือผัวถิ่มกระสาบเนาะจ้ะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกเด้อค่ะทุกคนค่ะมันบ่ได้ทุกคนนะคะบางคนบ่มีจิตใต้สำนึกเห็นแก่ตัวก็มีเนาะจ้ะกะที่เห็นเห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะเออแล้วเรื่องของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะแต่ที่เฮาเห็นแน่ๆก็คือเรื่องของผู้ใหญ่บ้านถ้าผู้ใดได้ติดตามชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนที่ฮักลูกมากๆถ้าบ่เหนือบ่ากอแรงสิบ่เว้าสิบ่ปากสิเป็นคนที่บ่ค่อยเว้าเนาะอันใดที่สุดๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงออกมาเว้าเนาะจ้ะเนาะเราสิเป็นคนที่ให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเป็นคนที่ให้เกียรติคนเสมอนะคะยังสังเกตเห็นสิเอาน้องมาจังซี้ผู้ใหญ่บ้านต้องไปบอกก่อนเนาะจ้ะบอกมื้อเวลาสิไปเอามาเนาะจ้ะแล้วก็มีติ่งแตกทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะที่มีติ่งแตกทั้งหลายที่อ่าคอมเมนต์แบบแย่ๆนะคะว่าเป็นหยังคือต้องการสิเอาลูกมาเฉพาะวันเกิดขอโทษเถอะค่ะผู้ใหญ่บ้านแล้วบ่เว้านะคะแต่ฉันขอเว้านะคะถึงจะเว้าเป็นขนาดไหนไขสมองคนพวกนี้บ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าเขามีมีจิตใต้สำนึกที่แย่ๆนะคะพวกนี้เขาจิตใต้สำนึกแย่ๆนะคะหนึ่งล่ะผู้หญิงเขามีผัวใหม่นะคะมันสิไปได้ยังไงงานวันเกิดลูกอ่ะก็ต้องให้ทางพุ่นจัดสินะทางพุ่นจัดทางพี่จัดอ่าต่างคนก็ต่างจัดเพราะว่าเขาเลิกกันแล้วมันสิสามารถสิไปหาได้ยังไงแล้วข้อที่สองที่ว่าเป็นหยังคือว่าไปหาลูกไปได้ยังไงเขาต้องทำมาหากินแม่นบ่คะทุกคนค่ะเขาต้องทำมาหากินเออเวลาเขาก็บ่ได้เป็นงานข้าราชการหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเขาไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ทำงานข้าราชการเนาะพอสิได้ไปหาเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะอันใดที่พ่อหยวนใดเออพอนานๆมาหาเทื่อปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งที่งานวันเกิดก็สิหยวนกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหยังว่าติเขาบ่ได้ขาดการติดต่อลูกสองเขาส่งเสียลูกอยู่ตลอดเวลาแล้วจำจำเป็นอีหยังที่จะต้องไปว่าไปเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ทุกคนค่ะเพราะว่างานเขามันบ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เออถ้าคนมันใจกว้างมันบ่เห็นแก่ตัวมันกะเว้าได้เนาะจ้ะมันมีข้อข้ออ้างทุกๆเรื่องเพราะว่าบ่ต้องการให้มาเนาะจ้ะอย่างเช่นเออต้องการให้ฟังพุ่นถ่ายถ่ายรูปของเด็กน้อยไปหารายได้อันนี้แสดงว่าแม่แย่แล้วนะจิตใจแม่นี่โคตรแย่เลยเนาะจ้ะโคตรแย่ถ้าเว้าแบบภาษาชาวบ้านก็โคตรซัวเนาะจ้ะเนาะทั้งที่เขามีพ่อพ่อเขาก็ส่งเสียลูกเขาเนาะพ่อเขาบ่ได้ขาดการติดต่อลูกเขาเลยเนาะอืมอันนี้ก็บ่แม่นว่าเจ้าของมีลูกอ่ะผู้หญิงทุกคนก็เลิกกันกับผัวเนาะหลายคนบ่แม่นมีเจ้าของผู้เดียวแล้วเจ้าของเป็นผู้หญิงที่โชคดีคือผู้ชายอ่าฟ้องร้องอยากรับรองบุตรเนาะอยากเป็นรองรับรองบุตรเลยอยากส่งเสียอยากอยากได้ลูกมาเป็นอ่า ได้รับผิดชอบลูกคือยังเห็นเห็นที่ผู้ใหญ่บ้านไปขึ้นศาลเพื่อจะได้รับรองลูกรับรองความเป็นพ่อนะมีเสียที่ไหนผู้ชายที่อยากได้ลูกเนาะมีผู้ใหญ่บ้านคนเดียวล่ะที่ที่เห็นมานะคะที่เห็นมาที่อยากได้ลูกได้ก็ไปขึ้นศาลฟ้องเอาเนาะจ้ะอันติ่งแตดน่ะล่ะรู้จักคิดแน่เพราะว่าจิตใจต่ำตมไงถึงคิดบ่ออกเนาะเอออย่างแม่นกอ่ะแม่นกแล้วโพสต์อ่ะดีนะคะฉันเว้ารวบเลยนะคะฉันเพราะว่าฉันประประทับใจในคำเว้าของแม่นกเนาะจ้ะคือจิตใต้สำนึกแต่ละคนมันบ่คือกันขนาดแม่นกแม่นกเราเป็นคนผู้หญิงปากร้ายนะคะแต่จิตใจเราดีนะคะจิตใจสำนึกเราดีเนาะจ้ะถ้าผู้ใดได้เห็นโพสต์ของแม่นกจะรู้สึกเลยว่าอืม คนเราน่ะมันไม่จำเป็นต้องไปสอนกันดอกมันอยู่ติติดจิตใต้สำนึกสมากกว่านะคะอย่างแม่นกแล้วโพสต์นะฉันก็ประทับใจนะคะฉันชอบโพสต์แม่นกนะคะอ่ะฉันสิมาอ่านข่าวๆเรื่องโพสต์แม่นกให้ฟังถ้าผู้ใดบ่ทันได้อ่าได้ได้เข้าไปอ่านเนาะจ้ะเนาะโพสต์แม่นกสิโพสต์ว่าจังซี่เนาะจ้ะแรกๆเลิกกันกับพ่อของลูกฉันก็เจ็บปวดมากลูกที่ที่ฉันอุ้มท้องมาแต่ลูกบ่ได้อยู่กับแม่แต่เราก็ตกลงตามตารางเปลี่ยนกันเลี้ยงว่าด้วยกฎหมายกฎหลายอย่าง กฎหลายอย่างอย่าแย่งชิงกันทะเลาะกัน การดูแลลูกฉันคนหนึ่งแหละยอมทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกมีความสุขฉันยอมทุกอย่างเพื่อว่าเด็กคือผ้าขาวฉันบ่ต้องการชนะฉันต้องการให้ลูกลูกมีชีวิตไปต่อและพ่อของลูกกับกับแฟนใหม่ก็ยังคุยกันอยู่เป็นเพื่อนกันที่ดีกันที่ดีต่อกันและทุกวันนี้สภาพจิตใจฉันก็แย่ ก็แย่แต่ต้องยอมรับมันกับทุกเรื่องเพราะเพื่อลูกฉันยอมค่ะ แฟนใหม่ก็คือเลิกกันไปแล้วฉันบ่เคยทิ้งลูกค่ะมีแต่ฉันทิ้งทุกคนลูกฉันต้องมีพ่อและแม่ เล่าโตแล้วและแม่เล่าโตแล้วสามารถอธิบายให้ลูกๆเข้าใจได้ว่าเหตุอะไรทำไมพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน พูดกันยังไงที่เรารู้เขารู้สึกไม่แย่ อันนี้ล่ะคือความรู้สึกของแม่ที่แท้จริงนะคะ มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของของแต่ละบุคคลเนาะคนบางคนมันเห็นแก่ตัวนะคะเห็นแก่ตัวทั้งที่พ่อเขา บ่ได้เป็นคนผิดแต่โยนความผิดให้พ่อเขาทุกเรื่อง สามารถเว้าได้มื้อนี้นะคะแต่ว่าบ่ได้ตลอดไปเมื่อเด็กน้อยมันโต โลกโซเชียลมันบันทึกทุกเรื่องและก็ เอฟ ซี ก็บันทึกความทรงจำนี้ไว้ทุกๆคนนะคะโอเคเนาะจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ